ຖືว่ามื้อนี้เฮามีแอ้บสิมาแนะนำเนาะ ถือว่าเป็นแอ้บที่ว่าปั๊มไลค์เนาะ ปั๊มซับสไครบ์ทางเพจหรือทางเฟซบุ๊กก็ได้เนาะ โดยที่ว่าบ่ผิดกฎของ YouTube เนาะ หรือว่าทางเพจเนาะ แต่ว่าเฮาสามารถเข้ามากดติดตามเขาเจ้าเนาะ เพื่อว่าเข้ามาแลกเหรียญอยู่ในแอ้บตัวนี้เนาะ เฮาได้กดติดตามเขาหรือว่าแลกวิวก็ได้ เฮาก็กดวิวของเขาเนาะ เขาเจ้าก็มากดเฮาคือกันเนาะ มันก็เหมือนกันเนาะ ถือว่านี่เป็นแอ้บดีได้เนาะ สำหรับมือใหม่ที่เฮ็ดช่อง YouTube เนาะ ที่ว่าบ่ฮู้สิว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะ แต่ว่าให้มีคนติดตามเพิ่มขึ้นเนาะ หรือว่ามีเครดิตทาง True Wallet เนาะ หรือว่าทาง PayPal อะไรอิหยังต่างๆ อะไรก็แล้วแต่เนาะ ถือว่าเข้ามากดติดตาม กดซับสไครบ์ เป็นแอ้บที่ดีเนาะ นี่เป็นชื่อแอ้บเนาะ ไซไลท์ ออก ชื่อก็ประมาณนี้แหละ ถือว่าเบิ่งเอาในคลิปเนาะ ถือว่าบ่เก่งด้านภาษาปานใดเนาะ แต่ว่านี่แม่นเป็นแอ้บแนะนำที่ดีเนาะ เฮาพิมพ์ตัวนี้ เว็บไซต์ตัวนี้เข้าไปเนาะ ถือว่ามันก็สิให้เฮาลงทะเบียนเนาะ ตีหมอกอีเมลใส่เนาะ ถือว่าเป็นแอ้บที่ดีเนาะ เฮาสิมาแนะนำ ถือว่าเพื่อนๆ ใดที่มาสนใจเนาะ ก็สามารถเข้ามาเบิ่ง เข้ามารับชมได้เนาะ เป็นแอ้บที่ปั๊มไลค์เนาะ ต่อไป ใผที่เข้ามาเบิ่งแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ ฝากช่องแหน่เด้อ เป็นแอ้บที่ดีเด้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเนาะครับ ถ้าบ่เข้าใจตัวใดก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้เลยเนาะ อยู่ในกล่องคอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวสิบ่เข้าใจตัวใด เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ นี่ก็ไปเฮ็ดเป็นคร่าวๆ ให้เบิ่ง นี่วิธีการกดซับสไครบ์เนาะ เขาเจ้าเนาะ แต่ว่าคนที่มีผู้ติดตามฮอด 1,000 คนขึ้นไป เฮาอาจสิบ่ได้เหรียญเนาะ บางเทื่อก็สิได้เนาะ อันนี้เฮาก็มาเบิ่งนำกันเลยเนาะ กดติดตามเนาะ กดติดตามแล้วเฮาก็กลับไปหน้าจอตัวเก่าเนาะ แล้วก็รอถ้าเนาะ นี่มันก็หมุนๆๆๆ เฮาก็สิได้รับเหรียญแนวนี้เนาะ ถือว่าส่ำนี้ เหรียญเฮาก็สิขึ้นอยู่ประมาณนี้ แล้วก็เฮาก็มีวิธีการเพิ่มเพจเนาะ ถือว่าเข้ามาเพิ่มไลค์ ยอดไลค์ เพิ่มซับสไครบ์บ่ เฮาสิเอาหยังเนาะ สิเอาเพจก็ได้เนาะ นี่วิธีการเลือกเนาะ เลือกแฟนเพจ ไลค์บ่ หรือว่าสิเอาวิวคอมเมนต์บ่ สิเอาเฟซบุ๊ก เอาแอดเฟรนด์บ่ โฟโต้ไลค์บ่ หรืออิหยัง เฮาก็เข้ามานี่เนาะ ถือว่าซับสไครบ์อิหยังก็มีต่างๆ มีเบิดเนาะ ก็มีเท่านี้เนาะ สบายดี ຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ.